สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำหมูกรอบชาชูค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้นเลือกเอาส่วนท้องเขานะคะ ค่ะ เราก็จะมีสามเกลอ มีเกลือ มีน้ำส้มสายชู มีซอสปรุงรส มีน้ำตาล มีเบกกิ้งโซดา ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาบั้งค่ะ บั้งให้เป็นตารางแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสม สามเกลอค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นทาที่หมูเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะม้วนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะผูกค่ะ เป็น เอ่อ เป็นเชือกนะคะ เชือกเป็นเชือกแบบนี้นะคะ ซื้อจากร้าน ยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะวางเชือก แล้วก็จะผูกค่ะ ผูกไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนำไปต้มแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพองขึ้นมาอีก เราก็จะผูกเป็นข้อๆไปนะคะ ผูกเป็นข้อๆประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องแน่นมาก เชือกยาวไปก็ให้ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะผูกเป็นข้อๆแบบนี้นะคะ จัดข้อให้เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะคะ ส่วนเกิน หลังจากที่เราผูกเชือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ค่ะ จากนั้นวางหมูลงไปค่ะ เราจะต้มครึ่งชั่วโมงค่ะ เราจะต้มครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากครบ สามสิบนาทีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใช้ส้อมนะคะ จิ้มให้ทั่วค่ะ จิ้มให้ทั่วเลยนะคะ จิ้มถี่ๆค่ะ จากนั้นเราก็จะหลังจากที่จิ้มเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ มันจะทำให้หนังตึงนะคะ แล้วก็หนังก็จะกรอบค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำส้มค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพักเอาไว้แบบนี้นะคะ กลิ้งไปกลิ้งมานะ กลับกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ สักห้านาทีนะคะ แบบนี้นะ เราจะ เราจะคอยกลับกลิ้งไปกลิ้งมาสักห้านาทีนะคะ ให้ทั่วๆกับน้ำส้มนะ หลังจากแช่น้ำส้มครบห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ใช้กระดาษ เอ่อ เช็ดชู่ทำครัวซับให้แห้งนะคะ เวลานำไปทอดแล้วจะได้ไม่กระเด็นนะ ใช้กระดาษซับให้แห้งค่ะ ค่ะ หลังจากที่ซับแห้งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะวางตะแกรงเหล็กวางไว้ข้างล่างนะคะ ไม่ให้เขาโดนหม้อโดยตรงนะ เราก็จะเอา ลงเลยค่ะ เราจะทอดไฟอ่อนนะคะ เราจะทอดไฟอ่อนจนกว่าเขาจะเริ่มเหลืองนะคะ เราจะทอดสองรอบนะ เราจะทอดแบบนี้ไปจนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทอดมาเขาเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นค่ะ เนี่ยเขาเหลืองประมาณนี้นะ เราก็จะนำขึ้นวางพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำลงมาทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เขาเย็นก่อนนะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาทำน้ำจิ้มค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำส้มค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นก็จะหั่นพริกชี้ฟ้าแดงเขียว ใส่นะคะ ค่ะ น้ำจิ้มเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากเย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำลงทอดค่ะ ตักน้ำมันราดแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่เขาหนังเขาพองขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ กรอบแบบนี้แล้วเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นค่ะ ข้างในเขาก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เอาเชือกออกก่อนนะคะ หั่นตามร่องค่ะ ข้างในเขาก็จะสุกพอดีนะคะ ฉ่ำๆแบบนี้เลย ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ หมูกรอบชาชูเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ